ฮะ
เบิ่งในรูปคือยังโตใหญ่
พูดหน่อยๆนะแม่ว่าดีจ้า อ่ะ อันนี้น้องเพชรหรือน้องพลอย
ฮะผู้ใดอ่ะ
เพชรซีไปหาของเล่น
ฮะ
แม่ของน้อง ไป ไป ไปพ่อเขาบ้าน
เอาแอนเวลาไอ้นั่นก็ยังไม่โตใหญ่หนูก็ยังไม่โตใหญ่ เบิ่งในภาพอ่ะ แล้วหนูเห็นไหนหนูผู้โผล่แต่หนูรู้จังเลย
เฮ้ยดูนี่ไงใครเนี่ย
แบมแบมสวัสดีป้าแอนสวัสดีป้าเนี่ยสวัสดีค่ะ
น้องเพชรนี่น้องพลอยเนี่ย
โอ้
มา ปล่อยมาแล้วค่ะ
ถ่าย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 เนี่ยเดี๋ยวถ่ายกับร้านที่ไปตรงร้านนี่เรา
มันมันมันไหลสดมันไหลสด
เจ้าไล่รถเจ้าไปอยู่คุณ
ใครเห็นไหมล่ะ อ่าสวัสดีสวัสดีมามา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว่าเขาเรื่องน่ะว่าเขาแล้ว
เรียกหลานเพิ่นบ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้เจอ ขาว
เอานั่งก่อนนั่งพักก่อน
โอ้มีของเล่นเยอะแยะ
ของเล่นเยอะแยะเลย
สวัสดียายสวัสดีค่ะ
ส่วนภาคของเล่น
อะไรยังอะไรยัง เออนี่ดูนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก
พี่พลอยน้องพลอยมาแล้วค่ะว่าพี่พลอยพี่เพชร แบมแบมเอแบมแบมพาน้องพลอยน้องเพชรเล่นหน่อย
เดี๋ยวไปไหนล่ะ
ออกมาเด้อออกมาเด้อ มาคนละก่อน เดี๋ยวกันละก่อนเลยเอาของคนนี้
ผมว่าเพิ่นเป็นลมเพิ่นนอนอยู่นี่แหละ แม่เป็นแม่เป็นลม
แดดบอก
แดดแดดห้อน
ว้าว ว้าวนี่ไง
แม่น้องเพชรน้องพลอย
ว้าว
แล้วพอของเล่น
ว้าวอันนี้คือเนี่ยก็ เอาของน้องให้น้องแก ว้าว
พอของเล่นเพิ่น
โอเค ออกมา นี่นี่หมุนนี่นี่นี่
อ้าวแล้วแล้วนี้มันทำไมมันไม่หมุนนะแม่
หมุนเปล่านี่ เอาให้น้องก่อนของน้องน้องเนี่ย
แปดที่เท่าไหร่แปดที่หกไม่หนูแปดที่สองแปดที่สาม แต่เจ๊หนูงอมก็นี่
จะไม่แกะไม่แกะนี่ให้น้องไปเล่นบนรถ
โอ้โห
อันนี้ก้อยไปให้น้องเล่นบนรถ
อันประเด็นประเด็นว่า
นอนนอนหาไป
นอน
ไป
ก็เลยเข้านอนเนี่ยมันงง
มีมากกำนันกันก็บ่มีแน่นอน ต่างคนต่างมันทั้งหมดกันเออกันที่เก้า เออ แต่ว่ามัน บ่มีเวลามาเร็วเนี่ยจากปีไหนเนี่ยจะเป็นสิบ สิบห้าแล้วได้เนาะ สิบห้า ใจพอ
อ๋อจะแกะเหรอ
แข็งแรงทุกอย่างแต่ว่าเบาหวานคือกัน
พี่เล่นด้วยนะ
สี่อย่างนะ
พูดคือกันซ้ำกัน
กระดูกกระดูกแขนท้อง เขาเขางานเขาไล่หัวเขาไล่ มีโอกาสจะมาไหมยังคือหลายหอดนะไม่ได้ไม่ได้หมุนมาหรอก
คนนี้สีแหลมๆเพราะว่า คนนั้นสีแก้มกลมๆ
เฮ้ยอันนี้
อันนี้ที่คาดผม
แม่ชื่ออะไรคะ แม่อะไรคะ
เอ็นเอ็นเขาเลย
เดี๋ยวแม่มาให้แม่มาผมให้ก่อน มานี่มานี่
ที่แรกที่แรก เขาเฮ็ด โมเฮ็ด ยากเนี่ยคนก็เลยไปเฮ็ด
จำไม่ได้
น้าดูน้าบอกเลยนะเลยเฮ็ดเอา เฮ็ดเอาไว้เพราะอะไรเนี่ยเขาเลย
นี่ แกะแล้วคนไหนน่าจะเล่นอ่ะจำว่า
อาอาที่เฮ็ดมาหน่อย
ไหนขายของให้หน่อยสิ
อาฝากมาหน่อย เขาบอก อาชีเด้อเขามาฝากงานเด้อ
เอา
เห็นทวดยังเห็นทวดยังอาหลานเขา
อ้าวอะไรลูกไก่ไก่ไก่ ไก่ วิววิววิว
เข้า น้องร้องอยู่ในห้องนี้
มะนาวที่
มีหนูแต่ว่าลงเนื้อนะเดี๋ยวนี้
ที่แม่ครัวเนี่ยแม่ครัว
ไม่ก็คือไม่กินแป้งก็ลดตาม ก็ลดตามวิธีที่คนคนที่บอล มันก็ลดปกติแต่ว่าควบคุมอาหาร
เนี่ยมาจากรถแล้วค่ะ
ไม่เกี่ยวมันขึ้นอยู่กับเรา มันเห็น
แต่อ่ะอ้วนน่ะดูดีอ่ะ
เขาบอก ไม่ไม่คือ ไม่แล้วเราก็แต่ว่าหนูอ่ะคือคือมันใส่หุ่นใส่เนี่ย ต้องสิบปล่อยออก
เยอะไหมล่ะ
เตรียมกับข้าวแล้วจ้า
สวยบ่ ให้รถละโงกเฮ็ดละโงกบ่
บ่
โอ้ของ
บ่
เออเออสิโอ้เอาไปเอา เจ้าอยู่ไหนนะ
โลร้อยห้าสิบตี
ภาษาว่าโลร้อยห้าสิบเจมาคนขาดเดียวนะ ภาษาว่าคนขาดเดียวโลร้อยห้าสิบเจ โอ้บอภาษาบอภาษาว่าบ่เป็นร้อยห้าสิบเจคนขาดเลี้ยงไปเก็บอ่ะ เออ เอาสวยๆมาให้ค่อยเด้อเอาสวยๆมาโลนึง
บ่แม่นรับเข้ามาบ่
ไม่ไหนนะเจ้า
รับเข้ามา
อ๋อเด้เออก็มาฮอดบ้านมันเช่าเนาะ
โอ้ลิ้นอีกแล้วลิ้นลิ้น
เอามาแล้ว
เต็มแก้วแล้วกันเนี้ยเอาอีก
เอานี้ละเลยใบสั่งเลยกลับแล้วแต่ว่าหลานหัวจะฮอดบ้านหลานแป้งหัวจะฮอด
เผ็ดบ่พริกอะ พริกเผ็ดไหมแหลม
เออ
พริกเผ็ดดิ
เอาโลเดียวค่อยเดียวเขาไม่มีใครกิน เออ
เขา
เขาไม่ได้กลับบ้านเพียเขาไปที่กัน
เป็นตาแสบเนาะจ้ะพวกเนี้ย
เขาไปเมื่อกี้เขาไม่ได้กลับเพีย เออ โอเค
ฮ้อนยังไงล่ะ
ที่ข้างเรากับเขา
น้ำอะไร
เป็นน้ำแช่
โอ้ยเป็นคนต้องก่อนกระโดดอะไรนั่นน่ะมันคืออะไร
นี่ร้องเพลงให้ยายเลี้ยวฟังบ่
ไปทั่วนะของนะ
มันมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำแข็งใส
เหรอถามแม่ก่อนกินได้ไหม แม่บอกไม่ไปกินอย่างเงี้ย
น้ำน้ำแข็งใส่แช่เย็น
น้ำแข็งใส่แช่เย็น เอาไปเช้าเอาอีกคือไล่ใช่ไหม
สาวซ้อมมาชิมนะสาว มึงเป็นคนชิมกูเป็นคนค้น
คนบ่ไหวแล้วกินบ่ไหวแล้วน้ำกิน
อันนี้รูหมูจ้า
ไม่เป็นไรหมูแน่นอน
รูรูรู
รูหมู ใส่จานเดียวแป้งก็
ว่าละ กูก็ว่าภาคอีสาน
เอาเพียใส่อีกหน่อย
กูก็ว่าภาคอีสานแบบภาษา
ให้เมียลุงนวยมาตำสร้างเลยเจ้า
นะ
มาตำสร้าง
ตำนะ ตำส้ม ตำเลยเอาเอาเอามวนน่ะตำแซ่บ เมื่อวานนี่เพิ่นตำอยู่แซ่บอยู่เด้ หอยหน่อย หอน